สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเปิดวิวัฒนาการ Mega Dream EX อีกกล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยสปอนเซอร์มานะครับจากร้าน iPlay Card Shop นั่นเองนะครับ ก็เป็นร้านการ์ดขาประจำของผมก็แล้วกันนะครับ ก็เขาอยากให้จริงๆอ่ะคือผมมีเปิดอยู่ 2 กล่องใช่ไหมเขาบอกอยากให้เปิดครบ 3 กล่องจะได้ครบ 3 คนไปเลยนะ 3 hut นะครับ แต่ว่าคลิปแรกเนี่ยรอไม่ไหว ก็เลยเอา 3 คนมาเปิดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลยเหลืออีกกล่องหนึ่งแต่ว่าเปิดอีกนะ ไม่อยากที่จะเปิดแบบออฟไลน์ มาดูกันครับ สิ่งที่ผมคาดหวังดีไหม <laughs> คือจริงๆแล้วผมเนี่ยชอบชิบิรูดอนนะที่อยากจะเล่นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีคนเปิดกันไปเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากได้ไคริวว่ะไคริวสีทองกับไคริว SAR คือมันสวยมาก แล้วก็มีพิกาชู SAR ด้วยได้หมดอะขอเป็นระดับสูงก็พอนะครับหนึ่งกล่องเปิดกันเลย คลิปนี้มันสั้นๆแน่นอนเพราะว่ามันแค่แบบ10ซองเองนะสำหรับชุดนี้นะครับ ไปเปิดกันเลยครับ คลิปเดียวแบบนี้นะ ผมก็จะเปิดแบบ เอาให้เห็นชัดๆทีละใบเลย ไป ยามิการาสึของแก๊งร็อกเก็ตนะครับ สำหรับใครที่อยากเริ่มเล่นโปเกมอน Trading Card Game นะครับ ก็เริ่มที่ชุดนี้ได้นะ เพราะว่ามันรวมของใช้ทั้งปีมานะครับ เอ้ย อันนี้ดีโซร็อกตัวใช้แล้วก็เป็น tag เป็นฟอยล์บอลใหม่นะครับ แล้วก็โซเบต EX ครับ โอเค โอเค ธรรมะ deck ของแก๊งร็อกเก็ตก็ผมว่าเล่นสนุกนะ ชิบิ ชิราสึ ตัวนี้หนีฟรีนะ โมโมวาโร่ deck พิษก็ยังใช้ได้ มาชิมาชิระนี่แม่งรีมา 2 รอบนะ <laughs> สุดยอดมาก มาคาโก้ของฮิบิกิครับ อันนี้แจ๋วอยู่ สวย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  ฮาราบารีนะครับ ของนันจโม receiver ของแก๊งร็อกเก็ต เฮ้ยสองซองแรกสองซองแรกยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ สำหรับใครที่ติดตามการ unbox ของผมนะครับ ต้องบอกว่า ช่วง CC02 ของตลิ่งชันเนี่ย คนชอบดูกันมากเนื่องจากมันเปิดมัน คนที่เป็นสายสะสมการ์ด ผมอยากให้ลองเปิดบล็อกนี้เหมือนกันของโปเกมอน มันจะมันเหมือนกันเลยครับ จะเห็นว่าผมเปิดมาทุกซองมันเนี่ย มันจะมีแบบเนี้ยเนี่ย มีตลอดนะ เนี่ยแล้วมีโปเกมอน EX ให้ด้วย ปิปปี้นะครับฟึบ โอเค มักเกียวครับ กาล่ามัสกุมะ โฮโฮ โดโดเกซัน เทราปากอสครับ บัฟฟอนครับ เป็น tag เอ้ย เมกาเกงก้า EX แบบ MA ให้ตายเถอะมันซ้ำกับคลิปที่แล้ว แม้แต่ด้วยความที่มันเป็นเกงก้า มันเป็นหนึ่งในตัว top นะ อุ้ยได้ MA มาแล้วครับ เมกาเกงก้า เดี๋ยวแยกไว้ก่อน แต่ อย่างที่เรารู้นะ มันมีโอกาสเบิ้ล ลูกแก้วไฟฟ้าครับเฟอร์รองเท้ามีโอกาสเบิ้ลเดี๋ยวดูว่าได้เบิ้ลหรือเปล่า กล่องนี้มันมี God Pack ด้วยนะ เอ้ย เซครอมของ N ครับอย่างสวย โคตรสวยครับแบบ AR ใครที่เป็นแบบว่าเป็นติ่งท่าน N นะ จะต้องชอบแน่นอนครับ ตอนนี้ deck N คือสวยโคตรๆนะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนี้ครับทำให้ deck โซโลอาร์คของ N เนี่ย เก่งเลยเก่งเลยนะครับ ตี 250 โคตรดี เหลืออีกประมาณ 4 ซอง อาซานัน วานิริสเหรอตัวนี้ ดิวรันดอนครับ เซคิทันซัง โรสเรด คาราซาลิสแหม โครแบท EX ของแก๊งล็อกเก็ตครับ ไปยังเหลืออีก 4 ซอง เรายังไม่ได้ไอเทม SR ไอเทม SR ที่ดีที่สุดผมมองว่าเป็นHyper Ball นะ เดี๋ยวรอดูได้เปล่า ลูนาโทน เอ้ยเอ็มบูโอแท็กไฟครับพิกาชู อุ้ย ได้เบิลจริง ๆ ครับ ได้เบิลจริง ๆ SAR Mega DNC โอ้โห สวยมาก โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ผมไม่ได้ตาม spoil นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง SAR Mega DNC ครับ สุดยอดครับ ได้เบิลดีสุดๆ แหม ขอบคุณ iPay จริง ๆ นี่ครับเป็นกล่องเบิ้ลนะครับ โอ้โห รอดแล้ว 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 ได้แบบนี้มาสบายเลยเนี่ย การ์ดโปเกมอนนี่แบบ เห็นนะทำสวยมากจริง ๆ ครับ สุดยอดไปเลย โอ้โห เหลืออีก 3 ซอง อีก 3 ซองนี้ก็ลุ้น AR กับไอเทม SR นะตัวใช้ครับโดรอนจิ โยมาวารุครับ ดารุมักกะ ฮาคุริว เอาไป เอ้ย ชาเลมมาตัวนี้ผมชอบอยู่ AR ชาเรมครับผม เหลืออีก2ซองไอเทมไม่ออกสักที ขอให้เป็น Hyper Ball ถ้าไม่ได้ Hyper Ball ขอเป็น Jamming Tower ก็ยังดี โช คาปูโคเคโคอันนี้เป็น Quick Ball ทำเป็ดแก้วไอเทม SR โอ้โห หาทางเล่น deck Terastal ก็ได้วะ <laughs> บิดูรัสครับตัวสายถึกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่กล่องสุดท้ายกันแล้วซองสุดท้ายซองสุดท้าย เปิดมันจริงๆ ชุด high class เนี่ย ดอนเมล เอ้ย พี่อูด คาราซาริสมิมิคิว โทเกคิสครับตัวนี้ก็ตัวใช้เนาะไบอูลู อิชิซึไมไคริว โอเค ก็เป็นตัวที่ผมอยากเล่นนะครับ ผมคิดว่าจะทำ deck มาเล่น ตีแรงมาก 330 สุดยอดไปเลย Mega Signal โอเค จบลงไปแล้วครับกับกล่องนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ไหนดูซิผมได้อะไรบ้าง โอเค ฮิตที่ได้นะครับก็เซคอมของ N นี่สวยมาก Mega DNC EX SAR ครับ แหมน้องสวยน่ารักจริงๆนะครับ Mega Gengar EX ครับผม มัคคาโก้ของฮิบิกิครับ ชาเรม แล้วก็ทรัมเป็ตแก้วนะครับแหมสุดยอด ขอบคุณจริงๆ กับบล็อกนี้นะครับ Support by iPlay นะ ก็เป็นร้านการ์ดย่านอารีใกล้ BTS อารีนะครับ ก็ผมจะไปเล่นอยู่บ่อยที่สุดแล้วล่ะนะครับ สำหรับโปเกมอนเนี่ยจะเป็นทุกวันพุธนะครับ แข่งที่นี่นะครับ ก็ คนที่เล่นร้านนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเล่นแล้ว happy มากๆนะครับ ผมก็เลยไปบ่อยนะครับ แล้วก็มี Magic the Gathering นะครับ แล้วก็ Disney Lorcana แล้วก็ Battle of ตลิ่งชันเนาะใครที่เล่นการ์ดไหนก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับ ที่ iPlay Card Shop วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าน่าจะเป็น คลิป Battle น่าจะเป็นคลิป Battle ของตลิ่งชันยังไงเจอกันครับ สวัสดีครับ